สวัสดีครับ วันนี้นะครับ น้องจอนไอจอนลูกจอน มาหุงข้าวเลยครับเนาะ ปกติใช้มีไฟฟ้าเราก็ใช้หม้อไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็หุงข้าวด้วยหม้อไฟฟืน <laughs> ตอนสมัยเด็กๆก็จำได้นะครับเนาะ รุ่นพ่อรุ่นแม่หุงข้าวนะครับเนาะต้องรินน้ำข้าวมีน้ำข้าวออกมาครับเนาะ ไม่กินน้ำข้าวอีก ใส่เกลือใส่น้ำตาลหน่อยกินแทนนมตอนเด็กๆนะครับโตมาด้วยน้ำข้าว <laughs> สมัยก่อน คือเนี่ยหม้อไฟฟืนเนี่ยผมมาจับสังเกตจากหม้อไฟฟ้าเนาะ ก็ไม่ต้องรินน้ำข้าวออกนี่เนาะก็เลยลองดู ปกติแล้วหุงหม้อไฟฟืนเนี่ยเราใส่น้ำเผื่อไว้ใช่ไหม เพื่อพอข้าวบานเราก็รินน้ำข้าวออก ผมก็เลยใช้หลักการหม้อไฟฟ้านั่นแหละ ใส่ให้พอดีทุกอย่างเหมือนหม้อไฟฟ้าทุกอย่างเลยครับ เขาใช้ความร้อนจากไฟฟืน เดี๋ยวเรามาดูผลว่าจะเป็นยังไง ไปครับ ไก่สุกแล้วครับแป๊บเดียวนะ เหมือนหม้อไฟฟ้าทุกอย่างครับ เรามาใส่ คอยดูครับพอเริ่มมาแล้วก็ คอยกลับ คอยพลิกไปพลิกมาไม่ให้เขาไหม้นะครับเนาะ ไวแป๊บเดียว ใช้หลักการของหม้อไฟฟ้าเราไม่ต้องเอาเทน้ำข้าวออก ควันครับควัน นี่แหละครับเรียนรู้เอาแล้วก็สังเกต มันก็ง่ายนะครับเนาะ ก็เราก็ไม่ต้อง มีไฟฟ้าตอนนี้ที่นี้ยังไม่พร้อมเราก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน ไฟฟืนมีประโยชน์ คุ้ม หอมเลยนะครับหอมแบบ ถ้าเราแบบ กลิ่นหอมกลิ่นไหม้นิดๆถึงก็ไหม้ครับออกกลิ่นเกรียมนะครับโอ้ย หอม โอเคครับ คลิปนี้ถือว่าสำเร็จโอเคครับเพื่อนๆเอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับเนาะ สวัสดีครับ